สวัสดีค่ะ พบกับแม่ฝนก้นครัวอีกแล้วนะ วันนี้แม่ฝนจะพาไปล่องใต้ค่ะ กับเมนูใบเหลียงผัดไข่ เป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคใต้เลยนะคะ เมนูนี้นี่ถ้าใครยังไม่ได้ลองต้องลองสักครั้งค่ะ เพราะว่าอร่อยมากๆ ภาษาถิ่นก็จะเรียกว่าร่อยได้แรงอกนะพี่น้องนะ ไปค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากเลย เริ่มจากนำผักเหลียงนะคะ มาล้างให้สะอาด แล้วก็ผึ่งให้น้องสะเด็ดน้ำก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเด็ดเอาเฉพาะส่วนใบที่อ่อนๆ แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ค่ะ การหั่นใบเหลียงให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้จะมีข้อดี เวลาเรานำไปผัดเนี่ยจะได้สุกง่ายแล้วก็สุกสม่ำเสมอกันค่ะ เวลาเราหั่นเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ต่อไปแม่ฝนก็จะนำกระเทียมนะคะ มาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกจะสับสามารถนำไปตำก็ได้นะคะ หรือถ้าใครชอบรสจัดเนี่ยอาจจะซอยพริกสดลงไปก็ได้เหมือนกัน ต่อไปแม่ฝนก็จะไปตอกไข่ค่ะ วันนี้แม่ฝนใช้ไข่ไก่ที่สามฟอง แต่สำหรับใครที่ชอบไข่เป็ด หรือมีไข่เป็ดก็สามารถนำมาทำเมนูนี้ได้เหมือนกันค่ะ ตีไข่ให้ฟูแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้ไข่ของเรานั้นมีความอร่อยมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ประมาณสักสามช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วนำลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ พอหอมแล้วเราก็ใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไป การเจียวไข่เราห้ามยีไข่ให้เละเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นหน้าตาของใบเหลียงผัดไข่ของเราเนี่ยจะไม่สวยไม่น่ากิน พอไข่เราสุกเราก็จะใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วลงไปค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไฟหรี่ลงมานิดนึงนะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยววุ้นเส้นเราจะไหม้ซะก่อน หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อยมากขึ้น ผัดไปเรื่อยๆ พอทุกอย่างสุกดีแล้วเราก็จะใส่ใบเหลียงที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปค่ะ นำไปผัดให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้สามารถเพิ่มไฟให้แรงได้นะคะ เพราะว่าการใช้ไฟแรงเนี่ยมีข้อดี จะทำให้ใบเหลียงของเรานั้นสุกไว แล้วก็สียังคงสีสดสวยอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แม่ฝนใช้เวลาประมาณสามนาที ถ้าน้ำแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ทีละหน่อยนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นต้มผักเหลียงได้นะคะทุกคน ผัดต่อไปอีกสามนาทีเพียงเท่านี้ เราก็จะได้เมนูใบเหลียงผัดไข่ที่อร่อยมากๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือถ้ามีน้ำพริกกะปิอีกสักถ้วยหนึ่ง โอ้โห ทุกคนจ๋าเข้ากันสุดๆเลย คลิปนี้แม่ฝนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย